สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพามาบุกห้องนอนกันนะคะ ไปดูกันเลย นี่นะคะก็จะเป็นห้องนอนบิวค่ะ เข้าไปฮัลโหล ฮัลโหลสิ เดี๋ยวแพลนให้ดูรอบๆนะคะ อาจจะมึนหัวนิดๆนะ เพราะบิวก็งงๆเหมือนกัน ก็ อายนิดหน่อยที่จะแบบมาแบบ เฮ้ย มาเปิดห้องให้ดูแต่ว่า มีคน request มาแล้วก็จัดให้นะคะ มาที่มุมแรกเลยดีกว่า ก็คือมุมนี้ค่ะ จะเป็นมุมที่ บิวเป็นคนคิดเองนะคะ ว่าอยากให้มันเป็นชั้นแบบนี้แบบนี้ เอาไว้ตั้งของนะคะ มันจะได้ดูน่ารักน่ารักด้วย แล้วก็แบบ เอาไว้ใส่พวกมันจะอยู่ใกล้เตียงไงคะ ก็พอตื่นนอนปุ๊บอาบน้ำแปรงฟันอะไรเรียบร้อย ฉีดน้ำหอมทาโลชั่นนะคะ ก็พวกโลชั่นส่วนใหญ่จะอยู่ อารมณ์ตรงนี้นะคะ แล้วก็นี่ก็กรอบรูปรูปถ่ายตอนเด็กๆนะคะ แล้วก็พวกตั้งโชว์ อันนี้ก็มีแบบ <laughs> ไม้เขียนว่าบิวนะคะ แล้วก็ ชั้นหนังสือ อ่ะฮะ ไอพวกขวดขวดอันนี้ก็คือแบบ ตอนกลางคืนบุจะทานคอลลาเจนไงคะ เขย่าเขย่าแล้วก็มาดื่มบนห้องนะคะ ยังไม่เอาลงไปอายจัง ค่ะ แล้วก็ ฮัลโหล ฮัลโหล หลุดมาจากไหนก็ไม่รู้นะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือหนึ่งมุมโปรดของบิวนะคะ ส่วนมุมที่สองนะคะ ก็นี่เลยค่ะ ขาดไม่ได้โปรดที่สุดมุมนี้ มุมอะไรให้ทาย มุมเครื่องสำอางนั่นเอง ถูกต้อง ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็ มา ว่ามีอะไรบ้างนะ เท่าที่เห็นนี่ยังไม่หมดนะคะ แต่ละอันก็เยอะอยู่ อุ้ยทำแบบไหนถึงเห็นนะ เนี่ยก็พวก อันนี้ก็จะเป็นพวกส่วนใหญ่จะเป็นแบบกลับมาบ้านแล้วก็ล้างหน้า มี cleansing cleanser อะไรเรียบร้อยนะคะ ก็ เอาไว้ล้างหน้าตอนกลับมาบ้านใช่ไหม แล้วก็ มันจะไม่ค่อยเรียบเรียงเป็นระเบียบเป็นแบบ เขาเรียกว่า ไม่ค่อยเป็นแบบ หมวดหมวดหมวดกันนะ ก็อ่ะเดี๋ยวเปิดกล้องหลังให้ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็อันนี้ใช่ไหม นี่ขาดไม่ได้ใช้ทุกวันบีจูนะคะ ก็ แล้วก็ที่ล้างเครื่องสำอาง แล้วก็อันนี้จออันนี้ดีมาก ดีมาก ดีมาก เดี๋ยวค่อยมาบอกว่ามันคืออะไรนะคะ ก็ เยอะแยะไปหมดเลยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เยอะมากอ่ะ อันนี้ก็แบบโอ้ยโลม้วนผม คือเอามาปนกันหมดชีวิตนี้ที่คาดผมไดร์เป่าผม แล้วอะไรเนี่ย มีแบบ มงกุฎนะคะ แต่ว่าบิวที่ชอบก็คือกระจกแต่งหน้ามันฟินนะคะ เพราะว่ามันเห็นทั่วใบหน้าเลย นี่ เห็นปะ แล้วมันสว่างด้วย ก็เวลาแต่งก็จะแบบโอเค อ่ะ มาดูที่ ลิ้นชักกันดีกว่า ลิ้นชักค่ะ ลิ้นชัก นี่นะคะ ลิ้นชัก แล้วบิวจะเอียงกล้องทำไม อ่ะ ลิ้นชักนะคะ ก็ยังมีอีกนะคะ โอ้โห อะไรเนี่ย บิวเธอทำอะไรลงไปนะ ก็ นิดๆหน่อยๆนะคะ กับการช้อปปิ้งของผู้หญิง เชื่อว่าทุกคนก็ มีเยอะกว่าบิว หลายคน ก็นี่นะคะ ก็เก็บเครื่องสำอางเป็นคลังสินค้านะคะ มาสคาร่าที่ ใช้แล้วหาย ใช้แล้วหมด หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ รองพื้น อันนี้ก็พวกคอนซีลเลอร์ อันนี้ก็พวกแบบ นี่มีอายไลเนอร์ อันนี้ชอบมากเลยอะ Sugar Baby ไม่น่าไม่มีอยู่ในพารากอนแล้วเมื่อก่อนมันมีเนาะ ยี่ห้อนี้ชอบมากเพราะว่า packaging น่ารักมาก อะไรเนี่ย พวก eye palette อันนี้ก็คือ <laughs> จะบอกว่า อันเนี้ย คือใน จริงๆมันอยู่ใน palette สีชมพู มันอยู่ใน palette นี้ค่ะ Too Faced อันนี้ แต่ว่าบิวแบบขี้เกียจควักออกมา <laughs> ขี้เกียจแกะ ก็เลยแบบแยกออกมาวางข้างบนเลย เวลาแต่งก็จะได้แต่งได้ง่ายนะคะ เพราะ Too Faced มันมี2ชั้นไง ชั้นในมันจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีพวก แล้วก็จะมีอายแชโดว์อันเนี้ยทับนะคะ ซึ่งขี้เกียจก็เลย บาย ปิดซะ นอกจาก Too Faced แล้วก็จะมีพวก XXX Original Palette นะคะ มี 2-3 อันของ Coastal Scent ที่เมื่อก่อนเขาฮิตๆกัน ก็มี palette อื่นๆ เยอะแยะไปหมด Everything Jingle Bell มาก เอาเป็นว่า มุมนี้ เท่านี้ก่อนละกัน มุมนี้เท่านี้ก่อนละกัน เพราะว่า ไม่รู้คนจะดูรู้เรื่องหรือเปล่าอัดไปแล้วก็พูดไป เพราะว่ามันมั่วไปหมดเลย เปิดกล้องหน้า <laughs> เปิดกล้องหลังยังไงก็ขอโทษด้วยนะคะ จริงๆมันต้องมีคนถือให้ แต่ว่า ลูกเป็นลูกคนเดียวก็เลย โอเค ถือเองอัดเองเนาะ แล้วก็พวกลิ้นชักอื่นๆก็ไม่มีอะไรค่ะ ก็พวกแบบ ของเก็บนู่นนี่นั่นนะคะ ของเก็บนู่นนี่นั่นมากมาย นี่ก็พวกแบบ accessory นะคะ อันนี้คือ ยังไม่หมดอ่ะ มันมีในข้างในอีก แต่ว่าเดี๋ยวค่อยเอาให้ดูกัน ก็ไม่มีอะไรนะคะ ส่วนเวลาบิวนั่งดูทีวีบิวก็นั่งดูบนเตียงอย่างนี้แหละค่ะ ก็ชิลๆนะคะ ก็ โอเค แล้วก็ที่ รู้สึกว่าวันไหนกินเยอะบิวก็จะใช้ตัวนี้เลยค่ะ เทนเทน พอยืนขึ้นไปอย่างนี้นะ กดรีโมทมันก็จะเขย่า แคลอรี่ทั้งหลายจงหายไป ก็ทำให้เผาผลาญไขมันได้ช่วยได้เยอะเหมือนกันนะคะ ก็ใครที่ขี้เกียจออกกำลังกายหรือขี้เกียจแบบโอ๊ยวันนี้ไม่มีแรงขับรถไปเรียนเต้นเลยอะไรอย่างงี้ก็ เขย่าซะตรงนี้แหละค่ะ เสร็จแล้วอะมุมต่อไปมุมไหนดีเอามุมนี้แล้วกัน มุมที่อยู่ตลอดทั้งวันก็คือเตียงค่ะ นี่ค่ะ เตียงนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะเปิดอะไรเยอะแยะ ก็เปิดทั้งคอม เปิดทั้ง iPad เล่นทั้ง iPhone ตอบลูกค้านู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ก็เนี่ยค่ะ จำศีลอยู่ตรงนี้นะคะ ประมาณ 3/4 ของวันค่ะ แล้วก็มามุมนี้นะ มุมนี้ก็ไม่มีอะไรเลย คือเป็นมุมที่กระเป๋าที่ไม่พอเก็บค่ะ <laughs> ก็ต้องมาวางตรงนี้ ใช่ จริงๆอันนี้มันเป็นเก้าอี้จริงๆเอาไว้นั่งจริงเมื่อก่อนมันจะอยู่ปลายเตียงไง แต่ว่า เขาบอกว่าดูฮวงจุ้ยเหรอ จะบอกงอเฮงไม่ใช่ ดูฮวงจุ้ยแล้วมันไม่ค่อย work เท่าไหร่ก็เลยเอามาไว้ที่อื่นแทนนะคะ ก็หมดแล้วนะคะ ให้ห้องบิวก็ให้ดูกันแค่นี้ เดี๋ยว pan ให้ดูอีกที
Overseas, there's been a series of attacks on strategic targets in Egypt. Several people are reported to have been killed in a car bomb explosion at a security headquarters in southern Sinai. The blast came shortly after six Egyptian soldiers were killed near the city of Ismailia on the Suez Canal. There are also reports that